เนื้อแบบเนื้อ
มาใหม่ๆเลย
เห็นเนื้อแบบก็เลยต้องแวะครับในเนื้อสวยมาก ลาบยโสครับลาบยโส นี่มักนี่ทุกวันเนาะ
ค่ะ
ใคร โอ้โห แกงคั่วหอยขม ชุดเท่าไหร่ครับนี่รถนอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับ วันนี้ลืมไมโครโฟนไว้ที่เชียงรุ้งนะแล้วก็ที่บ้านแล้วให้ผู้จัดการส่งมาให้ส่งไมโครโฟนกับ คู่มือรถตู้นะแล้วก็พาสปอร์ตรถครับเผื่อผมไปไกลกว่านี้ผมจะออกต่างประเทศอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ลืมหรอกมาหาไม่เจอวันนั้น แล้วรีบมาครับวันนี้ก็เลยโอ้โหรถ ก็เลยแบบ เห็นไหมขอข้ามหน่อยข้ามหน่อยข้ามหน่อย ก็เลยบอกให้ผู้จัดการส่งมาให้วันนี้ของมาถึงแล้วครับพ่อบอกว่าโทรของมาถึงแล้วเดี๋ยวจะซื้อของกับข้าวมาเดินตลาดนิดหน่อย มีอะไรเอาไปกินกับพ่อตอนเย็นนี่ไหมเนาะตลาดทางนี้ครับโอ้กบอ่ะ กบใส่ถุงอย่างนี้เลยแช่น้ำแข็ง ย่านาง โอ้สาวคลอง4นี่มีแต่คนสวยเนาะ <laughs> ผักขะแยง ต้มปลากดคังนะที่ใส่ผักขะแยงอร่อยนะวันนั้นไปกินที่ร้านนั่นนะครับ เดี๋ยวจะไปกินอีก EP หนึ่งอยู่ ผมติดใจ ในขอเข้าตรงนี้ดีกว่า ผมติดใจ ต้มยำร้านนั้นครับ เดี๋ยวนะ โอ้มีลาบมีก้อยด้วยครับ สาวคลอง4ใกล้ถึงบ้านพ่อแล้วนี่ผักเอ้ย เยอะๆเลย โอ้มีลาบมีก้อยเนี่ย โอ้นี่เลย อะโล อยากกินลาบอ่ะ เนื้อสวยมากเลยครับ เนื้อใสแจ๋วเลยนะสันนอก เมนูไม่แพงด้วยนะลาบเนื้อ60อ่อมหมูอ่อมเนื้อ ลาบหมูลาบเนื้อครับ60 บาทเอง เนาะสันคอหมูก็มี เมื่อกี้โทรหาพ่อแล้วพ่อก็บอกว่า ไก่บ้านวันนั้นก็ยังเหลืออยู่ ซื้อนี่แหละ โอ้นี่ก็ทอดกันใหม่ๆเลย ทอดใหม่ๆสดๆ น้ำตกหมูเนาะ สตรีทฟู้ดเลยนะครับอร่อย เอา อันนี้น้ำตกหมูใช่ไหมครับคอหมูย่างเนาะ คอหมูย่าง1 ถุงแล้วก็ ลาบดิบ ก้อยเนี่ยเอา ก้อยขม เอาเท่าไหร่ดีเอา2 ถุงเลย
ก้อยขมสองถุงน้ำตกหมูถุงนึง
ถุงหนึ่ง มีต้มอะไรอีกดี
นี่แต่อ่อมพี่
อ่อมอะไรครับ
อ่อมเนื้ออ่อมหมู
เอาอ่อมเนื้ออีกถุงหนึ่ง เนาะ นี่60 บาทเหรอครับนี่
อันนี้สองถุง100ค่ะ
อ๋อเขาว่าทำไมได้เยอะจัง <laughs> อ๋อ2 ถุงทำ2 ถุง ใช้สันคอเลยครับ นี่
เราซื้อของแม่หน่อยเร็ว
หอมแดงหมดแล้วครับใช่ไหม เกลือเป็นหลักครับนี่ น้ำมะนาวลงไป บีบน้ำปลาลงไปหน่อยหอมข้าวคั่วขึ้นมาแล้วครับ โอ้ตัวเล็กอยู่ใช้งานได้แล้วเนี่ย อ๋อซื้อผงชูรส โอ้ดีแล้วผงนัวมาหมดกับลุงเด่นนี่แย่เลยนะเนี่ย
แย่เลย
แย่เลยไปบ่เป็นแล้วเด้
ไปไม่เป็นเลย
ชึบ นี่ สตรีทฟู้ด อ๋อต้องตักเท่ากันนะจะได้ว่าเท่ากันอย่างนี้แล้วคนละทัพพีคนละทัพพีไปก่อน เป็นเบสไปก่อน คนละครึ่ง สองโอ้ได้เยอะอยู่นะ นี่ ถุงเบอเริ่มเลย กินข้าวคั่วใหม่จริงครับหอม จุบ เนื้อสดมากนะเนื้อใหม่ๆอยู่เนื้อแบบ เนื้อ
มาใหม่ๆเลย
เห็นเนื้อแบบก็เลยต้องแวะครับในเนื้อสวยมาก มีซอยจุ้ไหมครับนี่ มีเหมือนกันซอยจุ้กล่องเท่าไหร่
จุด80
ซอยจุ้80 บาท ผักก็หมดแล้ว <laughs> ขายดี เอา
ที่
หรือว่าเอาลาบไปเลย100งี้ไหมแล้ว
น้ำตกหนึ่งเนาะ
ครับ โอ้โหเก่งอ่ะ
ซื้ออันนี้มาอีกเร็ว ไปทีเดียวไม่ได้เนี่ยมันลืม
ซื้ออะไร ซื้ออะไรนะ โอ้ใช้งานง่ายจังเลย นี่ผักกับลาบก็อยู่ข้างนี้ เมื่อกี้โทรหาพ่อบอกไม่ต้องซื้อกับข้าวไปเยอะเพราะว่าเป็นไก่เป็นอะไรก็มีแต่ผมขี้เกียจทำวันนี้ผมเหนื่อยมากครับเมื่อคืนนี้ ไปนอนในรถตู้แบบไม่ได้ดื่มอะไรเลยนะเมื่อคืนนี้แต่ว่าไปนอนร้อนๆนะครับ มันไม่มีไปอยู่ในเมืองกรุงชั้นในนะกรุงเทพชั้นในมันรู้สึกเหมือนจะไม่ปลอดภัย ก็เลยแบบ ล็อกประตูแล้วไม่ได้เปิดแอร์หลังครับ ก็เลยแบบร้อนตื่นมาตี 4ก็ไม่ได้หลับถึงตอนนี้เลย วันนี้ต้องนั่งกินอะไรเย็นๆกันนะแก้เพลีย โอ้มีน้ำสต๊อกด้วย นี่ อันนี้จริงๆคอหมูย่างนี่ก็คือให้พี่หั่นอย่างนี้แล้วก็เอาน้ำจิ้มไปเลยก็ได้เลยเนาะ <laughs> พูดถึงการหั่นแล้วกินแบบคอหมูย่างไปเลยเนาะ
ก็ได้
ได้เลยนะ
ก็อร่อย
ใช่
ค่ะพี่แป๊บนึงเด้อ เที่ยวอ่อมเนื้อเนาะ
เอาเนื้อแล้วก็เอาลาบด้วยนะ
เพราะว่าเขาเคยเห็นเที่ยวใน
เคยเห็นบ่ คนขายเนื้อคนจักอยู่หรอวะ
เป็นว่า
ฮะ
เจ้าไปได้ จะเป็นคนเหนือเป็นว่า
เป็นบ่เห็นเยอะ
เคยเบิ่งอยู่
ครัวลุงเด่นนะเคยเบิ่งบ่
เออแม่นแม่นแม่น
อันนี้ออมหรือลาบนี่
อ่อมจะเอาละ
ออ มเอาลาบน้ำเด้
เราไปถ่ายสาวลาวเขาเบิ่งอยู่
ต มักสาวแล้ว ไอ้ตลาดนี่มีวันไหนครับนี่
มีทุกมื้อค่ะ
เอาวันก่อนผมมาคือบ่มี
มีทุกมื้อเลยตลาดเนี่ย
อ๋อแสดงผมมาคนละเส้นเนาะ นี่ก็มาก็นี่เลย เก็บบรรยากาศให้ช่องผู้จัดการ Family หน่อยไม่มีคลิปครับวันนี้ผมนอนทั้งวันผมได้คลิปเดียววันนี้ ขับรถทั้งวันเลยอยู่แถวบางลำพูเนาะไปกินปลาคลิปเดียวครับ ไปกินปลาที่บางลำพู ก็ได้แค่คลิปเดียววันนี้แล้วก็ไปจอดรถนอนในปั๊ม นอนก็นอนไม่หลับครับตอนนี้เพลียมากเลย นอนตีเที่ยงคืนกว่าเมื่อคืนนี้ ตื่นตี 4กว่าครับ ตื่นแล้วไปจอดนอนอีกชั่วโมงหนึ่งนะนอนสลบ กินข้าวกินอะไรแล้วก็ มันเหมือนไม่ได้นอนดีเพลีย เดี๋ยววันนี้มานอนบ้านพ่อจะเปิดแอร์ฉ่ำๆเลยรถตู้ อ๋อ20 บาทแล้วครับค่าที่นะ เอ้าค่าไฟ อ๋อค่าไฟนี่นะ20 บาทเลย <laughs> นี่ ก็พอได้ขายอยู่เนาะมาเฮ็ดนี่เนาะเป็นประจำเลยไหมครับนี่หรือว่าเป็นแบบ ประจำเลยเนาะกลางวันก็พักผ่อน กลางวันก็ไปย่างเนื้อ อันนี้โอเคถุงโอเคเลยครับเนี่ย60 บาท อันนี้ออมอีสานเด้อโอ้ออมนี่เขาใส่ข้าวคั่ว ใส่ไปเลยไม่ต้องยั้งโอ้ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยนะ นี่ ออมเนื้อครับใบมะกรูดนี่ก็ฉีกใส่เลยนี่ จุดแก๊สปุ๊บน้ำสต๊อกใส่ เอาผักชีลาวผักอะไรใส่ก็ ออมแล้วแซ่บแล้ว มักขมมักไม่ขมก็แล้วแต่ชอบ นี่ ผมอยากดูเทคนิคในการทำลาบเขานี่บักเพชรครับบักเพชร จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่อมเนื้อเนี่ยใส่น้ำปลาร้าเข้าไปหน่อยน่าจะ ถ้ามีทำเลมีคนอีสานมีคนเหนืออยู่นี่ก็ ขายได้ตังค์ครับมีคนชอบกินอยู่ เมนูนี้ ใช้หอมแดงใหญ่เลยใส่ก็หวานดี
ฮะ หลายอย่าง
ชุบแบ่งมาใส่หน่อยหนึ่งชุบ กินง่ายๆครับวันนี้ นี่ผักกะหล่ำใส่เข้าไปอ่อมทางอีสานครับ ใส่กะหล่ำแน่ใส่ อะไรใส่เข้าไป จุบ ถ้าอ่อมทางเหนือก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่โรงเรียนพาไปกินบ่อยนี่ผักชีลาว โอ้บะเขือใส่เข้าไป
เป็นอ่อมเนื้อนี่เป็นต้มหรือเปล่า
เป็นครับเป็นอ่อมคนละแบบเนาะอ่อมทางเหนือ
อ่อมแบบต้มขม อีสาน
จ้ะ นี่ใส่ผักชีลาวเข้าไป ตามด้วยผักอีเลิศ จักหน่อย พอหอมๆโอ้ ใบแมงลักขอโทษไปต่อแซ่บแท้ กลิ่นขึ้นมาแล้วครับทีนี้ น่ากินนะ อ่อมที่นี่ใช้เนื้อสันเลยนะใช้เนื้อสดเลยไม่ต้องแบบว่าเอาไป อะไรเอาไปเอาเนื้อตุ๋นมาไม่ต้องเอาเนื้อสดเนื้อสดสดใส่เลย ครับ เอาฮะ ลาบครับลาบ นี่ โลนี่ โอ้มีดเป็นคมดีเนาะ <laughs> มีดเป็นคมดี ว่าจะไปตลาดไทยไปซื้อเนื้อมาไม่ทันครับเมื่อกี้ผมนอนอยู่นู่นพ่อบอกว่า อยู่ไหนไม่รู้เมื่อกี้นู่นอะ อะไรอะกรุงเทพชั้นในนั่นแหละพ่อโทรบอกว่า ของมาแล้วนะผมก็เลยว่าจริงๆผมจะไปจังหวัดต่างจังหวัดต่อละแต่ว่ารอไมโครโฟนครับ ไมโครโฟนกล้อง DJI นะก็เลยรอหน่อย พอเดี๋ยววันนี้มานอนนี่คืนได้ มาขอชาร์จแบตบ้านพ่ออีกคืนหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะยาวเลย ครับ ออกเดินทางต่อมีพาสปอร์ตรถละ ถ้าออกอีสานก็ออกต่างจังออกถ้าออกอีสานก็ไปยาวได้ออกลาวได้ออก กัมพูชาได้ นี่ ตับก็สดสดเนื้อสดดีครับ โอ้เขาหั่นแบบไม่ได้ยั้งกันนะ หั่นแบบใหญ่ๆให้เลยนะเนี่ย อ๋อ ลาบนี่สูตรจังหวัดไหนครับนี่ ลาบยโสแม่นผมมักลาบยโสเลย ลาบยโสนี่เขาจะใส่ ใบมะกรูดครับ นี่ คนยโสบอกครับนี่ เนี่ยต้องใส่หอมแดงลาบยโส ลาบยโสอร่อยนะ เป็นลาบที่เครื่องปรุงเหมือนกันมีพริกป่นมีข้าวคั่วมีเกลือมีเลือดมีเพี้ยเหมือนกันแต่ว่ารสชาติปรุงออกมาแล้วไม่เหมือนลาบร้อยเอ็ดหรือลาบขอนแก่นหรือลาบอะไรครับลาบยโสนี่มีเอกลักษณ์ ผมก็ชอบกินนะ โอ้หมดพอดีเลยดี เอาไปซื้ออีก
เอาผมเลยเหรอ
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวบ้านพ่อก็มีอยู่ดีผมนี่ใส่เรือเข้าไป แต่ว่าจะได้ก็ต้องไปซื้ออยู่ดีแหละเรียกกับเบิร์ดโอ้นี่หันกลับมาดูนี่ ฮัลโหล คุณนะ ลาบยโสครับลาบยโส นี่มานี่ทุกวันเนาะ
อ่า
ใครอยู่เขาเรียกว่า รังสิตคลอง4หมู่7นะครับเนาะ หมู่ ตลาดนัดอะไรนะครับ
ตาแดง
ตลาดนัดป่าแดงหมู่7มีทุกเย็นครับมาอุดหนุนกันได้ ในบ้านๆนี่ โอ้กินข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุณนะ
เนื้อสดสด
จ้ะ เนื้อสดดีมากเลยแต่วันนี้นี่ดูเนื้อเขา เนื้อใสแบบเห็นที่เดินผ่านมาเห็นเนื้อเลยก็เลยต้องแวะแล้วดูครับเนื้อแบบแจ๋วเลย โอเคอ่อมก็เสร็จเรียบร้อย เติมน้ำปลาเข้าไปหน่อยหนึ่ง ใส่ได้เลย นี่ แกงร้อนๆ แต่ว่าแกงร้อนลงเดี๋ยวนี้แกงร้อนนี่อย่าไปเจอกับเนื้อผมนะเดี๋ยวเนื้อผมจะดิบ เนื้อสิซุก มีต้มก็ต้องมีแกงมีลาบก็ต้องมีแกงครับ อันนี้ง่ายดีวันนี้ผมเหนื่อยไปถึงก็กินเลยบอกไม่ต้องทำแล้วพอ มันร้อนๆก็แยกถุงให้ถุงหนึ่ง ใส่โหระพาเข้าไป โอเคเท่าไหร่คะ
แล้ว100 200พอดีค่ะ
200อ๋อแกง50 บาทเองเหรอจ้า จ้าขอบคุณครับ จ้ามาอุดหนุนกันได้ครับ จ้า เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำพริกอะไรสักอย่างน้ำพริกแถวนี้อร่อยนะน้ำพริกปลาร้าคนทางนี้เขาทำน้ำพริกดีนะ นี่ปลาทองปลาทอดครับปลาดุกนะ ทอดแบบแห้งๆ เดี๋ยวนี้น้ำพริกอย่างเงี้ยอร่อยนะ ส้มผักเสียน นี่ดูน้ำปลาร้าน้ำพริกปลาร้าเขา นี่โอ้โหเนี่ยแซ่บอันนี้ นี่ปลาจอมเขาเนาะโอ้กรุงเทพก็มีนะ ปลาส้มจอม นี่น้ำพริกปลาทูปลาร้า กะปิเอาไหนดี อันนี้น้ำพริกอะไรครับ
ปูแมงดาครับ
ปลาทูแมงดาอันนี้ปลาร้า เอาปลาทูแมงดาเนี่ยเปลี่ยนใจกินมันแมงปลาทูแมงดา
20 บาทครับ
แล้วก็เอาผักเสี้ยนส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนกับอันเนี้ยส้มเนี้ยเอาอย่างละถุงครับ
ครับผม
ผักนี่ขายยังไงครับเฮีย
คิดตามมากน้อยจะเลือกรวมได้
คิดยังไงเอาเลือก คิดยังไงนะอย่างนี้เหรอเลือกแล้วแต่
ครับคีบใส่ตะกร้านะครับ
เดี๋ยวเลือกเดี๋ยวคิดตังเองเนาะ
ครับผม
ปลีเอาไหนดีเอา มะเขืออ่ะ กระเจี๊ยบนี่ดี อ่ะ เอาขาอันหนึ่งอ่ะนี่พอ ส้มผักเสี้ยนแล้วก็ ต้นหอมใส่หัวไหนละต้นหอมเมื่อกี้ ต้นหอมผมเมื่อกี้ไปไหนละอ๋อ ก็ว่าต้นหอมหาย เท่าไหร่จ๊ะ ผักลวกผักเสี้ยนแล้วก็ต้นหอมกินแก้ เหมือนเพลียครับกินอันนี้น่าจะมีแรง แมงดา
100 บาทครับ
จ้ะขอบคุณครับ ไป โอ้ปลานิลโอ้ปลานิลเรามีในรถอยู่ตัวใหญ่ ของร้านพี่นั่นนะกินยังไม่หมดครับโอ้นี่ปลาเข็งครับ ปลาเข็งปลาดุก เข็งนา คุณไหมคุณ <laughs> สวัสดีครับ
น่าจะเป็นรายการกินอะไรสักอย่าง
ครัวลุงเด่นจำได้ไหมขอบคุณครับ จ้าครับครับ จ้า วันนี้ไม่ได้ทำอะไรพี่จะไปหาพ่อซื้ออย่างเดียวโอ้นี่ไก่อบหรือไก่ทอดครับเนี่ยโอ้น่าโอ้อบเป็นตัวอย่างนี้เลยน่ากินมากครับดู
อันนี้25
อบได้น่าทานมาก ข้าวโพด นะเดี๋ยวผมไปถึงบ้านผมก็นั่งกินเลยนะผมไม่คุยอะไรกับใครสักอย่างแล้วผมก็จะเข้าห้องนอนเลยแหละวันนี้ อะไรเนี่ย กุ้งดองน้ำปลา นี่ก็เป็น ขนมกุ้ยช่าย น่าทานนะครับกุ้ยช่ายเนี่ย แต่ว่า โอ้นี่กระเพาะปลาผัดหมี่ กระเพาะปลาครับ นี่ของก็โอ้น้ำยาผมก็มีใน รถอีกถุงหนึ่ง โอ้นี่ยำกบครับ ยำกบอร่อยนะยำกบทางนี้เขาใส่หัวปลีนะครับเนี่ย เหมือนร้านจรุนฉายที่ผมเคยไปกินนั่นแหละ นี่ ยำกบนี่คือร้านจรุนฉายเขายำแบบเด็ดมากเลยเราอยากกินอ่ะเอายำกบ เท่าไหร่ครับ
ชุดหนึ่งตัวหนึ่ง60 บาทจ้ะ
จ้าจ้ายำกบตัวหนึ่ง นี่ยำใหม่ไหม
แล้วใหม่เหมือนกันค่ะเพิ่งมาเมื่อกี้พี่
น่าโอเคอ่ะ นี่ยำกบยำกบ เขาก็จะมีน้ำพริกเผาเป็นเอกลักษณ์ของคนที่นี่นะครับ
มะม่วงจ้ะ
จ้ะ
อร่อยค่ะพี่
ไปผมไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยตอนนี้เห็นอะไรก็หิวไปหมดเลย
มี10 บาทไหมคะ
เดี๋ยวดูกันนะครับ มีครับมีเยอะๆเลยเขียน
ทอน50นะคะ
จ้า ขอบคุณครับ มา โอ้กับข้าวเยอะเมื่ออารมณ์ประมาณว่าหิวโอ้ โอ้เนี่ยก็น่ากินนะ
ขันหยงมัดพี่25 บาท
เอานี่โลเอานี่2 โล
2 โล 50ครับ
อันนี้3 โล 100
อันนี้ 3 โล 100ครับ
เอา3 โลผมหิวไม่ไหวแล้วเอาสัก2 โลพอมั้ง ถ้ามันร่วงมันไม่เอาเนี่ยอย่าเอาดำมากให้ลุงนะเอาแบบขาวๆให้ลุงหน่อย
แต่อันนี้ก็เรียกหิวตามดครับพี่ หวานพี่ตามดอ่ะ
จ้ะ จ้ะก็นั่นแหละเอาดำๆนั่นแหละ
อันนี้2 โล 50ครับโล 25ตัวนี้35ไป3 โล 100ครับเลือกได้
ตันหยงมัดอ่ะ
ตัวนี้ตักเลย
ขอบใจจ้า
ชิมก่อนได้นะจ๊ะ
โอ้ ตลาดของเยอะดีครับนะเนี่ย ไปนู่นยังมีอีกนะแล้วฝั่งนู้นก็มีครับ ลองมาเดินดูแล้วกันนี่ไก่ใต้น้ำก็มีนี่ไก่ใต้น้ำครับ ไก่ใต้น้ำกับข้าวหลายอย่างนี่ มียำมี ขนมเยอะเลยแต่ผมก็ได้ของมาเยอะแล้วโอ้ ตำมะเขือ ซุปมะเขือซุปหน่อไม้ครับหิวข้าวอ่ะตอนนี้ต้มไข่ปลาไก่ใต้น้ำน้ำตกหมูน้ำพริกปลาร้าปลาจ่อมโอ้ หิวข้าว เดี๋ยวผมมีปลาทู ของพี่ยาอยู่ในรถด้วย3 ตัวอยู่ตู้เย็นฟิตไว้นะไม่ฟิตอะแบบปรับไป0 องศามันไม่ทันแข็งอะ นี่แล้วกับข้าวต้มก็แบบหม้อใหญ่ๆเลยครับดู กระมังแบบจัดเต็มเลย นี่น้ำยาป่านี่ดูโอ้นี่ต้มแซ่บเนื้อครับ
จีนกะทิสดจ้าก๋วยจั๊บครับ
นี่ ต้มแซ่บเนื้อครับโอ้โหแบบ
ต้มขมต้มแซ่บลวกจิ้มเลือกได้ค่ะ
ของเราเยอะแล้วเนี่ยดู สุดติ่งครับกับข้าวเยอะดีนะตลาดเล็กๆแต่ว่ากับข้าวแบบเน้นครับ เน้นๆนี่หมูแดดเดียว น้ำพริกปลาลงปลาร้าหมูย่าง โอ้หมูย่างแซ่บก๋อ แซ่บก๋อนี่มาแต่เลยอ่ะ หมูย่างแซ่บก๋อ น่าจะมาจาก โอ้นี่แกงคั่วหอยขมครับ โอ้นี่น่ากินนะ โอ้โห แกงคั่วหอยขม ชุดเท่าไหร่ครับนี่ จ้าเอาชุดหนึ่ง แกงคั่วหอยขมครับนี่ดูแล้วก็ใส่ผักไว้อย่างนี้เลยถึงเวลามันก็เอาน้ำนี่ราดเลย โอ้น่ากินนะ หนีไม่ออกอันนี้ของผมเลยใช่ไหม โอ้ น่าทานมาก นี่ เขาก็เตรียมผักเตรียมอะไรไว้อย่างนี้ครับนี่รอนะแล้วก็ถึงเวลาก็ตักหอยขมใส่เข้าไปแล้วก็เอาน้ำแกงในราดเข้าไปปุ๊บก็เสร็จเลยเห็นไหมโอ้ เดินต่อปลาเผาปลาช่อน โอ้ของเยอะครับดู ข้าวขาหมูครับนี่ดู ขาหมูหมูพะโล้ครับ เน้นๆเลยกับข้าวกับปลาที่นี่น่าเดินนะครับตลาดนี่ดู นี่โอ้เราดูโครงไก่ โอ้อันนี้ อ๋อ มีเป็ดมีโครงไก่แบบตุ๋นโครงไก่เยอะขนาดนี้เลย น้ำส้มนี่ก็คั้นกันใหม่ๆหอยแมงภู่นี่ครับน้ำจิ้มพร้อมเนี่ย30 บาท ซีฟู้ดทะเลมีเยอะเลยข้าวจี่ก็มี เนี่ยสุดทางละยาวแล้วคลิปนี้ดู กับ อารมณ์โมโหหิวครับวันนี้ นี่ประมาณนี้เลย มีแกงหอยขมด้วย โอ้ย น่ากินมากผักส้มผักเสี้ยนอันนี้ใหม่ๆเลยเนี่ยเขียวอยู่เลยอย่างนี้น่ากินมากเลยครับ น้ำลาย หอมปลาแดกหอมปลาร้า เอาไปเอามาแต่ไหนครับผักเสี้ยนเนี่ยส่งมาแต่ต่างจังหวัดบ่ ซื้อเอามาเนาะ เฮ็ดเองบ่ครับหรือว่าซื้อมาทำมาละ โอ้มันเป็นแต่แซ่บแท้ ให้ดูครับ ผมเพิ่งซื้อมาแต่ว่าของผมมันแก่ไปหน่อยผมเมื่อกี้ผมเข้าอีกประตูหนึ่ง ในรอบหน้ามาอุดหนุนนะครับแกงหน่อไม้ก็มีนี่ดู คุณนะ โอ้แกงหน่อไม้นี่30 บาทครับ น่ากิน ขอบคุณครับ น่ากินมาก มังคุดเงาะโอ้ อ่ะไป พ่อบอกไม่ต้องซื้อกับข้าวมาเยอะนะแต่ว่า ซื้อหิวมันก็ไม่ดีกว่าไปกินร้านอาหารนะเนี่ยหมดก็ไม่กี่ร้อยแต่ว่า มันได้อยากกินที่เราอยากกินไง แกงหอยขมนี่ไอเดียดีมากเอาหอยขมมาขุดไว้แล้วก็เอาผักไว้รอตั้งน้ำเดือดๆไว้รอใครสั่งปุ๊บ ถ้าแกงมาจากบ้านมันอาจจะผักมันอาจจะสุกไปอ่ะ อันนั้นเป็นปลาหมอคางดำไหมครับนะ ใช่ปลาหมอคางดำหรือเปล่าไม่รู้ นะ ไปแล้วครับพี่น้องสำหรับ EP นี้หนักอึ้งเลย นะสำหรับกับข้าวเราเจอกันใหม่ EP หน้าผมคงไม่ได้ไปนั่งกิน ให้ FC ดูนะเพราะผมกลับไปเดี๋ยวผมจะไปคุยกับพ่อแล้วผมก็จะเอาผ้าไปซัก แล้วผมก็จะนอนเลย นี่ ไปแล้วครับเจอกันใหม่ EP หน้าลุงเด่นขอตัวไปก่อนครัวลุงเด่น Family ขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูจนจบนะครับคลิปนี้ไม่ได้มีกินข้าวแต่ว่าเป็นการพาไปซื้อของนะเก็บ บรรยากาศการเดินทางในช่อง Family ให้ FC ได้รับชมกันด้วยนะครับ นะ วันนี้ก็ นอนนะวันนี้นอน ไปละเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับไปแล้วครับ ห่างจากบ้านพ่อไป9 กิโลครับจุดนี้ ไป นี่ ตลาดไม่ใหญ่แต่ว่า ของก็โอเคนะ กับใกล้ๆกับ CJ ใกล้ๆกับโลตัสใกล้ๆกับเซเว่นโหติดกันหมดเลยไปละเจอกันใหม่เช้ามาออกจาก
ครับผมตื่น
บ้านพ่อมาแล้วนะเดี๋ยวจะพามาแวะดูนี่ที่หนึ่งที่ไหนเนี่ยแบบคนแบบ เยอะมากเรียบทางด่วนครับเราอยู่เลาะทางด่วนนะถือว่าเป็นร้านอาหารที่เขาขายของอยู่แถวนี้ โยมพาไปดู แบบกับข้าวกับปลาแบบโคตรอลังเลยแล้วนี่คือ พี่ๆที่เขากำลังจะไปทำงานกันเนาะจะไป รับเหมาไปอะไรเงี้ยเขาก็พาลูกน้องมาซื้อกับข้าวกับปลาที่นี่ครับ ขายดีกับเขาทำโรงทานแจกฟรีเลยนะนี่ โคตรนี้ก็นี่ ก็ดู แต่ละร้านนี่คือ ขายดีมากแล้วหมูพุงหมูพวงนี่แบบเนี้ยดู โอ้ อลังมากขายหวยได้ด้วยไม่ใช่ขายหวยได้ด้วยขายหวย เป็นกำลังใจให้คนทำงานต่อด้วยนี่ โอ้โหรถนี่สวยมอเตอร์ไซค์นี่ อะไรเนี่ยใหญ่ดีเนาะ นี่ขายลอตเตอรี่กัน ข้ามตรงไหนนี่เหรอเขาทำบันไดให้ข้ามมาเนี่ย นี่มาดู โอ้โหแบบอยากกินอะไรก็คือน่าจะอร่อยอะ หมูปิ้งหมูย่าง ตอนเย็นก็มานั่งกิน นี่มีลาบมีก้อยหมดเลยมีทุกอย่าง สแกนได้ด้วย น้ำพริกปลาร้าแจ่ว แบบสาใจดีแล้วก็เป็นเนื้อย่างหมูย่างครับ นะรถก็จะมาจอด จากทั่วทุกสารทิศอะมาก่อนที่จะขึ้นทางด่วนหรือว่าจะแยกไปแล้วแต่บางจุดนะ เขาก็จะมาซื้อข้าวกันกินที่นี่ก่อน ไปซื้อโอเลี้ยงติดรถไปก่อนเดี๋ยวผมจะ เช้านี้จะไปดู ลานประมูลบางคนอ่ะอยากเห็น อยากรู้ว่ามันใครอยากได้รถใช้เดี๋ยวผมพาไปดูใน EP ต่อไป นะจะถ่ายให้ดู ลานประมูลเนี่ยเขาประมูลที่0 บาทถ้าไม่มีใครเอาเขาให้ฟรีเลย แล้วเขาก็ไปฟ้องต่อกับคนที่ซื้อรถมาเรือใครค้ำมาเนี่ยเขาก็ไปฟ้องแบบไหนฟ้องก็ เขาก็ไปสืบทรัพย์ว่าคุณมีทรัพย์ไหมมีทรัพย์เขาก็ให้กรมบังคับคดียึดทรัพย์คุณเราไปขายทอดตลาด แล้วก็รถเนี่ย สมมติว่าผ่อนไปแล้วมีคนค้ำเนี่ยเขาก็ไปฟ้องคนค้ำนะ ไปสืบทรัพย์คนค้ำไม่มีแล้วเขาก็ไปสืบทรัพย์เราเรามีทรัพย์อะไรบ้างมีที่ดินที่นาที่อะไรเขาก็จะ ไปยึด นะ เดี๋ยวพาไปดูรถเก๋งแบบรุ่นเก่าๆรถกระบะแบบเก่าๆเนี่ยให้ฟรีอ่ะ สยามอินเตอร์ประมูลอยู่แถวรามคำแหงเดี๋ยวผมจะไป กินข้าวเช้าแล้วจะไป โอเลี้ยงไม่บอกครับ พ่อค้ากำลังเจรจากันอยู่ ขายดีคักเนาะเอาโอเลี้ยง ยกล้อขอแยกน้ำแข็งนะครับ หวานน้อย คิวยาวอยู่ดูนะ โอ้มาจอดตรงนี้นี่ขายดีมากเลยครับคนมายืนรอเต็มเลย นี่ดู นะ แฟร์ครับ แฟร์นม
อ๋อชาเขียวหวานน้อยแก้วเลย
อ่ะเดี๋ยว แล้วก็ นี่มาดูแต่ละร้านเนี่ย แล้วแถวนี้มาเป็นสุดแถวนะครับแล้วก็มันจะเป็น เลียบทางด่วนนะมันจะเป็นถนนที่เลียบกับทางด่วนรถตู้เรียนก็จอดนู่นอ่ะ นี่ก็ขายหม่ำขายอะไรครับ ขายดีเนาะ ย่างกันทั้งวันครับแล้วก็นี่กับข้าวกับปลาก็นี่ พวกคนตื่นมาก็จะไปทำงานก็แวะซื้อนี่เลย ซื้อไก่ทอดซื้อหมูทอดเนื้อทอดไป ใครร้อนๆก็มีสมุนไพรขายด้วยนี่ <laughs> เก็บบรรยากาศ นะ ทางนี้เมื่อกี้ผม search ไปแต่ผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนนะก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟชามใหญ่เขาบอกว่าเจ้านี้อร่อยถ้ามารังสิตอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตมีเยอะมากแต่ว่าเจ้านี้มีคนแนะนำให้ผมไปเขาก็ส่งตัวอย่างให้ดูผมก็มันน่าไปจริงนะร้านนี้ครับจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวต้องตามไปดูในช่องหลักแล้วกันนะครับ ผมก็เก็บบรรยากาศเส้นทางการเดินทางเมื่อคืนนี้นอน เก็บเส้นทางการเดินทางให้ FC ได้รับชมกันเมื่อคืนนี้นอนสบายมากครับแบบ หลับสลบลึกเลยอ่ะเปิดแอร์นอนในรถเย็นช้ำแล้วก็หลับไปแบบ วันก่อนไปนอนในเมืองกรุงชั้นในครับมันไม่มี ที่ ดู รถขายน้ำมา สุดยอดละ คิวรออย่างเงี้ยดูดิ ผมคงไม่รอแล้วล่ะเพราะว่า รู้สึกคิวจะยาวมากครับ เพราะพี่เขาไม่ได้จดคิวด้วย นะนี่ก็ เก็บบรรยากาศครับเดี๋ยวลุงเด่นจะเดินทางต่อแล้วนะเจอกันใหม่ EP หน้าครับก็เก็บบรรยากาศตอนเช้าๆให้ดูนิดนึงนะฮะ เอาอะไรมาขายดีเนาะแถวเนี้ยขายน้ำเนี่ยเขามาขายดีนะดู คนยืนรอเป็นแบบ ยิ่งกว่าพี่ยาคนรุมอีกรุมครับร้านค้าแถวนี้คนรุมหมด เดี๋ยวมีโอกาสจะลองมาชิมดูอยู่ครับแต่วันนี้ผมจะเดินทางต่อก่อนนะ เห็นคนเยอะก็เลยจอดดูครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับเดี๋ยวไปรอน้ำแป๊บนึงแล้วกัน เจอกันใหม่ EP หน้าใครสนใจรถมือสองเดี๋ยวไปดูนะในช่อง EP ต่อไปแล้วกันนะครับนี่